พามาส่องหนุ่มๆนะคะ
ทั้งผู้ชายเกาหลีและผู้ชายต่างชาติไม่ใช่คนเกาหลีอะไรนะผู้ชายเยอะมากเลย
ใช่ ใช่เกาหลีโอ้ คนนี้คนเกาหลีหรือเปล่าเก่งมากนี่คนนี้คนนี้คนใส่แว่นคนนี้ดูออกไหมอ่ะ
มีอีกไหมครับพี่สาว
พยักหน้า
คนไทยไม่เคยมาแน่นอนถ้าใส่นี่เหมือนผู้ชายเกาหลี
มัน ข้างแมนเลยมันคือหล่อมากเลยอ่ะนี่ก็หล่อเกิ
อยากได้เสื้อสีแดงเจอพอดีเลย
น คมเลยเปิดเดินดูผู้ชายฉันชอบคุณเดินเข้าไปเลยแต่
เออคนมอง
องแดงเนาะ
วันนี้ก็มา
กับฟ้า
เวอร์มาก
แล้วก็ให้ร้อนที่สุดเลย สวยมาก อ้าว อันนี้ใครคะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นช่อง
สวัสดีค่ะนี่
Saran in ไต้หวันนะไม่ใช่เป็นช่องของ Frienda Lee แต่ว่าผมมาจาก
แม่
Saran นะครับช่อง
ชาลิน
Saran in ไต้หวันคร
อั
บ
นนี้จะพามาส่องหนุ่มๆนะคะที่ไหนนะฮงแด
ฮ งแดภาษาจีนว่าหงตาเชื่อเป็นเรื่อยแล้ววันนี้เราไม่ได้สองผู้ชายธรรมดาเราจะมาแยกว่าคนไหนเป็นผู้ชายเกาหลีคนไหนเป็นคนต่างชาติ
หงต้า เลือก เป็นส่อง คนไหนเป็นคน ใช่ เราจะให้เวลา3 วิเราต้องดูให้รู้เลยนะแบบโอเคเราจะมีภารกิจนะ3 วิเท่านั้น1 2 3แล้วตอบไว้ได้เลยไม่ใช่เกาหลี
พี่สาวมันดูยังไงมันดูออกได้เลยเหรอ
ใช่เกาหลี มันดูออกอ่ะเช่นอาหนุดผมตรงเนี้ย
ถ้าผมทรงเนี้ยอันนี้ยังดูเกาหลีไหม
ตลกตรงเนี้ย อันนี้ยังเป็น
หรือว่าถ้าเกิดเกาหลีจะต้องยาวกว่านี้หน่อยลูกครึ่ง
ลูกครึ่งละกันเป็นลูกครึ่งถ้าเกิดว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ได้เกรียนขนาดนี้ใช่
ไม่เกรียนขนาดนี้แต่ถ้าเกิดเกรียนเลยคือไม่ใช่
เกรียนเลยคือไม่ใช่อะไรคือแบบ1 2 3ไม่ใช่เกาหลีอะไร
เพราะอะไรเลยเมื่อกี้เดินผ่านคนเดินแล้วบอกพี่ว่าอุ้ยชอบมากเลยหัวเกรียนแต่ไม่ใช่คนเกาหลีตลกมากแล้วฮงแดมันเป็นแบบรวมทั้งผู้ชายเกาหลีและผู้ชายต่างชาติถ้าเกิดใครอยากมาแยกผู้ชายแบบเราเนี่ยต้องมาที่ฮงแดเท่านั้น
ไม่ใช่เกาหลี ดูกัน ใช่ ฮงแดเท่านั้นใช่ฮงแดเนี่ยถ้าเกิดว่ามาย่านเนี่ยต้องออกสถานีอะไรฮ
อะไรนะฮงแด
งแด จะทำทำไม
คงแวะทางออกเจ้ามาก็บ่อยๆช็อตใบสุดๆแต่ผู้ชายเยอะมากเลยวันนี้พี่เฟนด้าทุกคนเห็นไหมว่าพี่เฟนด้าเปลี่ยนไปพี่เฟนด้าดูหน้าแบบมีความสุขมีความสุขความอะไรเลยจริงๆอันนี้แอบเมาส์
ออกกาว มาก็ ผู้ชายเยอะมาก เพราะว่า ไม่มี อะไรเปลี่ยนไปเลยถ้าอยากรู้ว่าเปลี่ยนไปยังไงเนาะต้องไปดูในช่องสลานินไต้หวัน
เดี๋ยวชอบสาวแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าพี่เฟนด้าเปลี่ยนไปยังไงต่อแล้วเรื่องจริง
แรกก่อนนะคะ
เริ่มคนแรกเลยนะครับ
อ่ะคนนี้คนเกาหลีหรือเปล่าเก่งมากอ่ะนี่คนนี้ผู้ชายในเสื้อน้ำตาล
อ๋อ ไม่ใช่เกาหลี
นี่ไม่ใช่
100%
เพราะว่า
100%
หัวเกรียน
หัวเกรียนเลยตลกมาก
ตลกว่าอยู่ดีก็เป็นภารกิจเฉยอ่ะคนใส่แว่นคนนี้อ่ะ
มีอีกไหมครับพี่สาวคนนี้ใส่แว่นเหรอใส่แว่นเกาหลีไหม
ไม่ใช่เกาหล
ไม่ใช่เกาหลีอ๋อหีนูยังตายังไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เกาหลียังแยก เดี๋ยวเราไปดูนักเต้นกัน
ผู้ชายเกาหลีที่ฮงแดหล่อมากเลยหล่อเหมือนแบบเป็นพระรองชอบมากดูดิ
เลยใช่ไหม เลยใช่ไหม อ่ะผู้หญิงคนนี้ใช่เกาหลีไหม
อีตัวสูงอะ เกาหลีค่ะเอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เกาหลี
ไม่ใช่เกาหลี ส่งความรักไปให้เขาหน่อยค่ะ เขาพยักหน้าแล้ว
หรือว่าเขาจะลองเพลงจีบหนู
เขาจะรักเราสักพักเขาจะขอหนูเป็นแฟนนะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยโรแมนติกสุด บรรยากาศชิลมาก คนนี้ใช่คนเกาหลีปะผู้ชายเสื้อฟ้า
อ๋อ
ส่งมาเสื้อเขียวอ่ะหัวทองทองอ่ะดูออกไหมอ่ะไม่ใช่คนเกาหลีหรือเปล่า
ดูไม่ออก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  ดูเดินเข้าไปถามเขา
ดูไม่ออก
Are you Korean?
เกาหลี ถ้าเขาบอกว่า yes ล่ะ
Yes, I am Korean แต่ตอบเป็นภาษาอังกฤษเลยหมดเลย
เบอร์เลยนะ จะพาไปช้อปปิ้งนะคะ
ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นย่านช้อปปิ้งเหรอพี่เพนด้า
ไปดูเสื้อผ้าเนาะเป็นย่านช้อปปิ้งแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วฮงแดมันจะมีอยู่ประมาณ 3 ฝั่งด้วยกัน ฝั่งแรกจะเป็นฝั่ง
ว้าย
KFC ฝั่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีร้านขายรองเท้าเยอะ
อ่า
ร้านขายรองเท้าแล้วก็พวกงานการแสดง ส่วนเราจะอยู่ที่โซน 2 โซน 2 จะเป็นแบบพวกขาย
ใช่
gift shop ขายเสื้อผ้าแล้ว
แอปละ
ก็จะมีแบบเสื้อผ้าผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะแบบสอดแทรกแบบพวกคาเฟ่ร้านอาหารสวยๆเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
ที่ฮงแดเนี่ยจะมี Highlight ที่หนึ่งที่คนไทยไม่เคยมาแน่นอนที่ไหนรู้ไหมพี่สาวร้านเลเซอร์ขนร้านเลเซอร์ขน
คือ ร้านเลเซอร์ขนเนี่ยอยากรู้
อยู่ประตูอะไรนะพี่สาว
ประตูไม่บอกให้อยากรู้เดี๋ยวต้องคลิปหน้า
ไม่บอก ทิ้งท้ายตลอดแล้วไม่เคยมาปิดจบด้วยซ้ำแล้วเป็นร้านเลเซอร์ที่ไม่ได้เลเซอร์ขนก็อาจจะดีแต่ที่จริงดี
จริงนะ ใช่ แต่ผู้ชาย
ผู้ชายคือจึ้งมาก
หล่อมากคือเราคัดมาแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวคลิปหน้าแล้วกันเป็นคลิป
อ่ะฝากติดตาม
เร็วสุดฝากติดตามคลิปหน้าตอนต่อไป
ตอนต่อไปถ้าเกิดใครยังไม่กด subscribe
กดเลย
กดเลย
ติ๊ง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 เลย
ติ๊งๆเลย
พี่ว่าชุดเนี้ยเหมาะกับน้องน้องดีนะคะ
อันนี้เหรอครับพี่สาว
ใช่ใช่เราใส่ไปคืนนี้เลยไหมคะ
โหมันจะดูตัวใหญ่ไปไหม
พี่ว่ามัน
ถ้าใส่นี้หนูจะเหมือนผู้ชายเกาหลีไหม
เหมือนนะเหมือนนะพี่ว่าค่อนข้างแมนเลยมันแบบมันค่อนข้างที่จะแบบ
หรอ
boy
ออกสาวไหมไม่นะ
ไม่ออกสาวตัวจริงแมนใช่
ดูบอยๆโอเคได้
<laughs> โห น้องว่าเขาใช่คนเกาหลีไหมคะ
โอ้โหอยากกินมาก
เผื่อเป็นคนจีนนะน่ะ
คนจีนเนาะ
ใช่เผื่อเป็นคนจีนอาจจะเดี๋ยวนี้คนจีนคนเกาหลีมันคล้ายๆกันเลยนะ
เออแต่
จริง แต่ถ้าเป็นไต้หวันน่ะรู้เลยเพราะผมสั้น
คนจีนบางคนเขาเริ่มไว้ผมยาวกันแล้วนะ
ใช่
เมื่อก่อนอ่ะเกย์จีนจะไว้ผมสั้นแล้วไต้หวันนะตามแต่เนี้ยไว้ผมยาวละ
เก ถูกต้องแต่ตอนนี้เริ่ม ใช่ คนร้านนี้เอเอเสื้อผ้าก็ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะเซล นี่น้องหมีซื้อที่นี่ได้ป่ะเนี้ยเฮ้ยดูดิ
ใช่ ร้านเนี้ยน่ารักมากเลยชอบมากเลย
ร้านนี้น่ารักใช่ อ่ะต้องตามอีกไหม
แต่ว่ามันมีแต่สีแบบ
สีน่ารักไงสีเนี้ยใช่เกาหลีที่สีฟ้านี่เรื่องจริงไม่ได้จับหนูใส่เราจะเป็นเกาหลีเหรอ
หล่อหรอน่ารักหรอ จริง ที่จะบอกว่าของมันเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเราไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่า
ของมันต้องมี
ต้องมีต่อให้ไม่เหมาะกับเราอ่ะก็ต้องซื้อ
ของมันก็ต้องมีอยู่ดี
สีฟ้าเนี่ยต้องซื้อเลย จริง พี่ว่าน่ารักเหมาะกับหนูใส่กางเกงสีดำก็ได้สีเทาก็ได้
ใส่กับกางเกงสีอะไรอ่ะ
สีขาวก็ได้ สีฟ้าน่ารัก จริงควรตาม เห็นไหมล่ะ <laughs> พนักงานคือหล่อมากเลยอ่ะ ตามพนักงานไป
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวไหน เนี่ย โหคนนี้ก็หล่อเกินมากเลยอ่ะ หญิงเหมือนแบบเหมือนไอดอลหลุดมาซื้อแบบเหมือนไอดอลหลุดมาซื้อของเลยเนี่ยพนักงานลองก็หล่อแต่คนนี้เกาหลีไหมนะอะ
เปิด ได้จริง เกาหลีไม่คนนี้ไม่ใช่เกาหลีถูกไหมน่าจะถูกนะ
<laughs> ถูกต้องน่าจะเป็นในญี่ปุ่น โอ้
อุ้ยอยากได้เสื้อสีแดงพอดีเลยอ่ะพี่ร้านนี้มีขายเสื้อสีแดงไหมครับพี่เฟด้า
เสื้อสีแดงเออเสื้อสีแดงว่ะ มีค่ะพี่ว่าเสื้อสีแดงเหมาะกับน้องดีนะคะ
หรอหนูอยากได้เสื้อสีแดงมากเลยเดี๋ยวหาซื้อก่อนนะคะเนี่ย
ใช่อยากได้เสื้อสีแดง ได้ค่ะ
อ้าวเจอพอดีเลย
เขาจะพอดีเลยเหรอ
ความรัก
ความรักคุณความรักเหมือนพี่นี่ไงพี่ที่โชว์ที่ Locker Room อ่ะจำได้ปะ
คนเสื้อเขียวนี้เป็นคนเกาหลีไหมคะเนี่ย
คนเกาหลีแน่นอนเนี่ย คนนี้ก็ดีไหมคะนี่น้องคนนี้มันเป็นไอดอลมาซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วอะร้านนี้เป็นไอดอลมาซื้อเสื้อผ้า
ตอนนี้เวลาเรายกเว้นเราสองคน
ใช่ไม่
เดินกันมาสุด
เดินดูผู้ชาย เทสนี้ก็ดีนะคะ เห็นไหม ชุดเขาคิดให้แล้วน้องอันนี้คนเกาหลีไหม
ไม่ใช่เกาหลีคนนี้คนจีน เพราะว่าไม่ได้
เพราะว่า เพราะหัวเกรียน
ผม
ผม แต่ก่อนมันจะมีผับตรงนี้เว้ยเออชื่อว่าผับโคคูนเคยได้ยินไหมนานมากแบบ10
อ๋อ
ปีกว่าที่แล้วแบบดังแบบเหมือนคนไทยเวลามาเขาก็จะมาโคคูนอะไรเงี้ยมาหลายคนนะได้แต่งงานในผับนี้นะอันนี้เรื่องจริง
เพราะว่าอะไร
เหมือนแบบได้ผู้ชายจากที่นี่อะไรเงี้ย
นี่หรอ หรอ
ใช่คนที่แบบว่าได้ผู้ชายแบบแต่งงานเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็มาได้จากฮงแดนี่แหละ
ว้าย
โอ้โดยเฉพาะโคคูนอ่ะแต่ว่าตอนนี้โคคูนอ่ะปิดไปแล้วแล้วก็ไม่รู้เปลี่ยนเป็นชื่อผับอะไรเพราะเราไม่เที่ยวผับรวมจ้า
ปิดไปยังคะเนี่ย อ๋อ น่าจะ
ก็เลยนะ
แล้วเมื่อก่อนผู้ชายที่ชอบผู้หญิงอ่ะเขาเปลี่ยนไปแล้วไปตามเทรนด์
ไปตามเทรนใช่เราผู้ชายใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครชอบผู้หญิงนี่ถือว่าเชยแล้วนะเอา
เดี๋ยวนี้ชอบผู้ชายแล้ว ใช่ out out เลย
เลยก็เปลี่ยนเป็นออร่าเนี่ย
ออร่า
<laughs> เอาออร่า
ชื่อผับกระเทยมากเลยออร่า
ออร่าเรากำลังจะเข้าฮงแดโซน3 แล้วนะคะเราควรทำกิจกรรมถ่ายรูปกันนะคะ
โซนไหนคะเนี่ย
เอาไหมมาทำกิจกรรมถ่ายรูปกันเอาอันนี้ละกัน photo selfie เออน่ารักแล้วเราเอารูปเราอะมาแปะเหมือนอย่างนี้ดีป่ะ <laughs> ไม่ได้เอากลับบ้านนะเอามาแปะ
มาแปะจะตั้งใจถ่ายมาแปะ
ใช่เราทำเป็นฟิล์มใสกัน พิงคืออ่ะวิทเลือก นี่เอาเป็นใสดีกว่าเนาะ
แบบใส่เนาะ
แบบใสดังนั้นเนี่ยแต่ผีแม้เพราะเราเป็นผี
แล้วไม่มีธรรมดาเป็นผีน้อยด้วยซ้ำ
<laughs> เป็นผีน้อยอุ้ย
มองไหนคะ
มองไหนอ๋อมองนี้เหรอมีกล้องน่ารักอ่ะ โชว์มายากล
แต่ก็ อันนี้เขามี
โชว์มายาก
โชว์มายากลนะคะนี่ค่ะ
ล เนี่ยมายากลของจร
นักเล่นมายากลตัวจริงอิยู่นี่ค่ะ
ง ตัวเขานะ
แข่งกันเลย
อุ้ยแค่เริ่มก็น่าสนุกแล้วว่า โอ้ยเลิศตอนนี้กำลังเริ่มแล้วนะคะ
นักแสดงอยู่นี้
นักแสดงอยู่นี่ โอ้ โอ้ยน้องเหมือนแบบ
เหมือนเล่นหนังมา
เหมือนหลุดมา
เออ มันรู้มาจากซีรีส์
จากซีรีส์เลย
Netflix อะ
แสงสวยมากโอ้แสงสวยมากทำ MV ได้เลยปาปาปาดาตาตาดา ตรงนั้นร้านเหล้าแล้วก็ผับเดี๋ยวตอนอีกสักพักกลางคืนคนจะเยอะมากตรงนี้ร้านเหล้าผับเต็มเลยใครจะมาผับฮงแดก็คือแถวเส้นนี้เลย
แล้ว สามคนตรงนู้นไปด้วยไหมคะเนี่ย
ไปด้วยกันค่ะไปด้วยกันตอนนี้เลยแต่ว่าเราข้ามตอนนี้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนรถชน <laughs> ความรักมีอยู่จริงไหมคะ
ที่เกาหลีมีไหมครับพี่เพนด้าหนูอยากจะรู้จริงนะ
พี่คิดว่าความรักเนี่ยไม่มีอยู่จริงมีแต่เจ้าชาย
ถ้าเกิดขี่ม้าขาวมา
ก็คือจบแล้ว
เจ้าชายขี่ม้าขาวเลยคนอาจจะงงเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังในช่อง
ไม่ขอ เลย
Saran อินไต้หวันนะครับ
ใช่ถ้าอยากเข้าไปดูต้องดูช่อง Saran อินไต้หวันเดี๋ยวจะมีสรุปแน่นอนเล่าหมดเปลือกเลย
สไลไต้หวัน แล้วหมดโปรแต่ไปเล่าที่ช่องสไลไต้หวัน
Saran อินไต้หวันร้านเนี้ยมันดังเรื่องเค้กเว้ยเค้กอันนี้อร่อย
อ๋อเหรอ
แต่ปิงซูก็เป็นอันนี้หรือจะปิงซูอันเดียวพอปิงซูอันเดียวแล้วกันเนาะได้โอเคบอกเขาว่าปิงซูฮานาปิงซูฮานาจูเซล
อันนี้จะลองเป็นคนเกาหลีนะ
เกาหลีหนึ่งวันเนาะ
ซูฮานาทูเซล
จูเซล
เกาหลีว่าอะไรคุณ
คุณภาษาเกาหลีด้วยใช่ไหมนิมก็ได้หรือว่าทังชินหรือว่ามันยากอะ
อ๋อถ้าเกิดเราสั่งอันเนี้ยก็บอกว่า
บอกซาจังนิมก็ได้บอกชอนึนชอนึน
นานึ่งชวานิม นานึ่งชวานิม
ชอนิมคืออะไรอ๋อฉันชอบคุณไม่ใช่
แล้ว ถ้าเกิดเราสั่งบิงซูต้องบอกว่าบิงซูฮานา
ปิงซูฮานาจูเซล
แต่ว่าตอนที่ไปเคาน์เตอร์อาจจะฟังไม่รู้เรื่องต้องเลยว่า
นะฮะ แล้วก็บอกว่าทังชินโชวาเฮโอ
ทางชีซอย
เฮโอ
ซึ่งแปลว่าฉันชอบ
ไม่ใช่ซึ่งแบบว่า
บิงซูหนึ่งถ้วย
ขอปิงซูหนึ่งที หนึ่งถ้วยมาแล้วโอ้ มาแล้วค่ะ
นั่งเหมือนบ้านเลยชอบมาก
ชอบมากเนาะมากเลยใช่ไหมคะ
ไอติมลูกไก่
อุ้ย
ปัง
ชื่อสตรอเบอรี่ปังอะไรปังสตรอเบอรี่ ไปค่ะรถมารับแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะราชรถ
ราชรถ
วันนี้ไม่มีม้าขาวเลย
นี่ค่ะ อ้าวเลย
เลย
ไม่ใช่คันนี้อ้าวคันหลัง
เอาไปจาก
<laughs> เนี่ยเราเนี่ยพี่เห็นนะของเราคันข้างหลังเว้ยมีคนขึ้นผิด 0% ป่ะ
แต่ผู้ชายเขาคุยจริงๆนะหนูฟังออกเขาบอกว่าระวังมึงข้างหน้ามีกระเทยแอบถ่าย
คุย จริงแล้วเขาว่าเมื่อกี้ผู้ชายหล่อๆเลี้ยวรีบเลี้ยวเข้าไปเลย <laughs> เนี่ยคันนี้ของจริง
จริง เดินเข้าไปหมดเลย เรียกกันเนาะ
เรียกเลย เราไปช้าเราจะชาเกียว แต่ถ้าชอเกียวแปลว่าทางนี้ครับแต่ถ้าชาเกียที่ร
ที่รักั
กวันนี้เลย
ชากิยาชากิโยที่รักทางนี้ครับ
ได้ราคาทางนี้ค่ะ เห็นไหมเก่งมากภาษามันเก่งเนาะมันเป็นเลิศทางวิชาการ 안녕하세요นอนก่อนค่ะขอแต่งหน้าก่อน
และแล้ว
แล้วเราก็กลับบ้าน
เราก็กลับบ้าน พี่ว่าเอาเวลากินบิงซูอะ
ไปนอนไม่แต่ขอนอนนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะพาออกมาใหม่
ไปนอน
พี่เป็นดาวบอกว่าอะไรนะ
พี่ ไม่ได้ให้หนูใส่เสื้อกล้ามมา
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ตามเทรน
เดี๋ยวไม่ตามเท วิดพื้นนะแต่ว่า
วิดพื้น วิดพื้นผมยาวนะคะ
ผมยาวยังคะ
ผมยาวค่ะผมยาวตกขนาดนี้ได้เหรอ
อ๋อ ไม่ได้
พี่มีตัวช่วยว่าถ้าเกิดว่าอยากให้มันอยู่ถึงเช้าเนี่ยคือตัวนี้
หรอ
หันหน้าออกแต่มัน
ไม่ให้ดูแบรนด์ด้วยหรอ
<laughs> ไม่ให้ดูแบรนด์แต่คือตัวนี้อยู่ถึงเช้า
ไหนเล่าให้มันฟังหน่อยมันยังไงนะ
คือตัวนี้เนี่ยสรรพคุณก็คือเป็น fix makeup คือสตาร์ฟหน้าอย่างเงี้ยไว้อะตลอดประมาณแบบกี่ชั่วโมงวะ24 ชั่วโม
24 ชั่วโมงโอ้
งโอ้
my god
my แต่ไม่ให้ดูแบรนด์นะ
เบิร์ดพี่สาว
ฮะ
ทั่วหน้าเนาะ
เท่านั้นเลยเฮ้ย24 ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดูว่า24 ชั่วโมงมีอยู่จริงหรือเปล่า
โอ้ my goodness
ก็ไป เริ่ม
ชอบมากเลยพี่สาวแต่ว่า
โอ้เห็นไหมล่ะ แต่ว่าไม่ให้ดูแบรนด์
ไม่ให้ดูแบรนด์
<laughs> นะคะเราจะเปิดร้านใหม่ค่ะมาจะว่า
뭐야?
โอเค
보고 싶어.
아, 생일 축하드려요. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday.
โอ้ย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 
생일 축하합니 다 엄 마.
생일 축하 합니다 น้องแพร
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันเกิดน้องแพร หล่อมากหล่อมากข้างจอดู Happy birthday น้องแพร 축하드려요
สุขสันต์วันเกิด
อายมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาผ่าหลีเนาะไม่ใช่
ว้าไม่ใช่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 วันนี้จะมาทำตาเพราะว่าดวงตาเป็นหน้าตาของหัวใจ
ใช่ ทำตาค่ะเพราะว่า ตาของ หัวใจ ที่มาทำตาเพราะว่าไปอีเทวอนแล้วอะเรานกใช่ไหม
ใช่พี่สาวหนูมาที่เกาหลีรอบนี้ยังไม่ได้เลยสักคน
อืม ใช่ เนี่ยต้องทำตาเชื่อไหมว่าถ้าทำตาไปรอบเนี้ยเนี่ยผู้ชายได้300คนแน่นอน
ว้าย
ทำตาเสร็จแล้วไปเลยนะห้ามตัดไหมไปแบบ
ตอนแรกหนู expect แค่200เองนะ300 เลยเหรอ
300 มีอยู่จริงมีอยู่จริงเยอะมากเยอะเดี๋ยว
เยอะมากเลยนะแล้วตอนนี้เราจะไปทำตาที่ไหนกันเนี่ยพี่เฟนด้า
เราทำตาที่ 21 Plastic Surgery
21 plastic surgery อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลยเหรอ
สะอาดมากเลยพี่เฟนด้าอันนี้มันอยู่ที่ไหนคะเนี่ยที่กังนัม
จริงป่ะ ตอนนี้อยู่ที่กังนัมค่ะทางออกไปดูสิ
กังนัมเนาะประตู 10เดินออกมาไม่ไกลมากประตูชิคอเจอเลย
5 นาทีถึงเลยใช่5 นาทีถึงเลยเลิศมากเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ
เลิศสิ ห้องพักเป็น hospital room
เช้ามาฟื้น ใช่ hospital room เลยเห็นไหมล่ะ
แล้วมาเลยครับเข้ามา
เชิญค่ะ
โอ้ดีมากเลยอ่ะเป็นแบบว่า
นี่เห็นวิวกังนัมด้วย
วิวกังนำเลยนะ
อ้าว <laughs> ไม่ใช่อันนี้
ผิดหน้าต่าง
ผิดหน้าต่าง
อุ้ยเวอร์มากเลยวิวกังนำสุด
เวอร์มาผิดนะ วิวกังนำสุดๆสามารถดูวิวได้ด้วยเห็นไหมล่ะ
เวอร์มากเพราะมันอยู่แถวแถวกังนำเลยเนาะเอาดี
ใช่ใช่เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนเป็นชุดนะครับเป็นชุดวันนี้เราอยากใส่ชุดอะไรดีเป็นเดรสแล้วกันเข้าผ่าตัด
ๆมีชุดเจ้าหญิงไหมคะ
ชุดนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เอาชุดเจ้าหญิงให้นะคะ
ลงแม่ได้เลยค่ะนี่ยังไม่ได้ consult หมอเลยนะแต่รู้สึกว่าอยากตามเหมือนคนเกาหลีแต่เดี๋ยวมี
ใช่ยังไม่ได้เขาเดี๋ยว ใช่
consult หมอก่อนใช่ไหมคะ
มี consult หมอก่อนใช่เดี๋ยวหมอก็จะแนะนำว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
อืมเอาจริงๆคือเชื่อใจคุณหมอมากเลยนะรู้สึกว่าตอนแรกอะเรานั่งดูแคตตาล็อกแล้วแล้วเคยถามพี่เพนด้าว่าแบบว่าคนผู้ชายที่ทำตาที่นี่นะตาออกมาเป็นยังไงบ้างแล้วคือพอดูรูปแล้วแบบว่าชอบมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่เพนด้าว่าเออพี่เพนด้าลองพามา
อือหือ อือหือ อืมโอเค
consult หมอให้หน่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นชุดไอ้นี่ก่อนนะคะเป็นชุดชินจัง
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะพี่เพนด้า
ได้ค่ะหนึ่งสองหนึ่ง แรงเขาเรียกว่าแรงของการลืมตาของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนล้านิดนึงเนาะ เดี๋ยวทำตาออกมาสองชั้นแล้วเนี่ยยังไงตาสวยกว่านี้แน่นอนแล้วก็ตาเท่ากันแล้วก็เป็นสไตล์เก่าที่อยากได้แน่นอนเดี๋ยวคุณหมอจะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้หล่อที่สุดเลยไม่ต้องกังวลนะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเคสน้อง Saran คนเดียวแล้วคุณหมอก็จะแบบโฟกัสเป็นพิเศษเลยวันนี้ หลับตานะคะ ลืมตานะคะ
อันนี้อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะเดี๋ยวฝากคุณหมอดูแลตาด้วยนะคะ 감사합니다
잘 부탁 드립니다. 감사합니다
จากคุณหมออธิบายก็คือแบบไว้ใจคุณหมอมากๆคุณหมอบอกว่าตื่นมาแล้วสวยเลยพูด
ใช่ ไว้ใจคุณหมอเลยนะเดี๋ยว สวยเลยตื่นมาแล้วมีอยู่จริงตื่นมาสวยแต่ว่าตรงกลางเนี่ยคุณหมอบอกว่าจะต้องลืมตาหลับตาให้คุณหมอด้วยเพราะคุณหมอจะวัดว่าสองข้างเท่ากันหรือยัง
สวยสวยเลย อ๋อได้เลยโอเค
โอเคค่ะโอ้ยตาสวยมากตา เลิศ เห็นไหมล่ะเอง2 นิ้วเลย ตาไงสวยแน่นอน
ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนอยากทำตาบ้างอ่ะสามารถไปบอกที่คลินิกได้เลยนะบอกว่าอยากทำตาแบบสไลด์ไต้หวันอันนี้ไม่โกหกนะ
ใช่ รับส่วนลด 10%เรื่องจริง
อันนี้พูดจริง
บอกว่ามาจากคุณจ๊อบ
บอกมา
คุณจ๊อบ
เพราะว่าจ๊อบไปบอกคลินิกไว้แล้ว
ใช่
แล้วอันเนี้ยไม่ได้แค่ค่าคอมอะไรด้วยนะแต่แค่รู้สึกว่า
ไม่ได้ค่าคอมเลยใช่
โรงพยาบาลเนี้ยเป็นแบบหมอที่เก่งมากแล้วคือบอกเขาเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีคนไปทำตามเยอะมากๆ
เอางี้บอกทักมาจากคุณจ๊อบ 10% ทักมาจาก พี่เฟนด้า 12%
ว้ายโอ้ my god เอออ๋อ
จริง
แต่บอกเขาว่าอยากทำตาเลยโอเค
ไม่เหมือนกันแล้วโอเค
โอเคทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับโอ้ผมปิวมากบ๊ายบายครับ